โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในโลกเกิดใหม่เป็นสไลม์ ซึ่งในโลกนี้เนี่ยก็จะมีศัตรูเต็มไปหมดเลย ในคลิปนี้ก็จะเต็มไปด้วยการผจญภัยมากมายนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ซีรีส์นี้ใช้เวลาทำนานมากครับ ขอคนละหนึ่งไลค์จะได้ไหมครับ อ่า โดยตั้งแต่คลิปนี้นะครับ ผมจะเล่นตั้งแต่ผมเป็นสไลม์ยันไป Demon Lord เลยนะครับ แค่พูดไปก็สนุกแล้วใช่ไหมครับ ไปดูกันดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวก่อนตอนเริ่มคลิปอาจจะเสียงไม่เหมือนท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าคนละคอนเซปต์กันนั่นเอง
สวัสดีครับ เริ่มมาตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทุกคน แล้วพอเราเริ่มมานะครับ ก็จะมีสมุดมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ในสมุดก็จะมีตัวหนังสือที่เราสามารถคลิกได้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสายได้เลยนั่นเอง แน่นอนครับเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับสไลม์ผมก็ต้องเลือกสไลม์อยู่แล้วครับ โดยหลังจากที่เราเลือกเผ่านี้มา เราก็จะมี buff มาเพิ่มนะครับทุกคน นั่นก็คือ Self Regeneration เพิ่มมานั่นเอง และยังมี Boost Jump มาอีกด้วย ผมว่า buff พวกนี้นี่เป็นประโยชน์กับเราแน่นอนครับ หลังจากที่ผมฟาร์มของมาสักพักหนึ่งผมก็เดินไปเจอกับกอบลินครับ และดูเหมือนว่าพวกมันจะตามผมมาอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วผมจะตัดมาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อหามันจะอืดเกินไป คร่าวๆนะครับก็คือตอนนี้ผมได้ไปลงเหมืองมาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอมีอุปกรณ์ไว้บ้าง แล้วพอมาถึงตอนนี้ผมก็เดินมาเจอกับรังของเจ้า Lizardman นั่นเองครับ ผมไม่รีรอที่จะเตรียมโล่นั่นเอง เพราะว่าน่าจะอันตรายพอสมควร พอผมลงไปถึงเนี่ยพวกมันมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอองานนี้ชักจะไม่หวานแล้วฮะ แต่ผมก็ตีแล้วก็หลบตีแล้วก็หลบไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ ผมรู้สึกว่าผมตีไปเยอะแล้วนะครับ แต่พวกมันก็ยังเหลือเยอะเลย ผมจัดการพวกมันกลุ่มแรกไป ก็ไปเจอกับพวกมันกลุ่มสองอีกแล้วครับ ซึ่งมันมีอีกเยอะมาก เอาเป็นว่าของที่อยู่ข้างในนั้น เอาไว้เป็นที่หลังแล้วกันเนาะ แล้วผมจะเคลียร์พวกมันให้เสร็จ แล้วหลังจากนั้นผมจะไป loot ของพวกมันที่หลังแล้วกัน มาหาพวกมันจะมีเยอะไปไหนครับเนี่ย พอเสร็จแล้วผมก็มาคุยของทันที แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มค่ากับที่เราเสียเวลาไปเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอมีดีอยู่บ้าง เพราะว่ามันมีบล็อกทองกับบล็อกเหล็กอยู่นั่นเองครับ จะว่าดีมันก็ดีนะ หลังจากนั้นผมก็ไปขุดแถวๆนั้นครับ เผื่อว่ามันจะมีทางลับอะนะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่มีหรอกครับ <laughs> นี่เราทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาละหลังจากนั้นผมว่ามันไม่น่ามีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันดีกว่าครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมจะมาตัดไม้เพื่อที่เราจะมาทำบ้านกันในวันนี้ครับ ผมว่าผมจะเอาไม้ไปไม่มาก เพราะว่าคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เราก็ต้องหาที่เตรียมไว้ด้วยนะครับทุกคน เพราะตอนนี้ผมยังไม่รู้เลย โอเคครับ จนถึงตอนนี้ผมได้ที่ดีๆแล้วล่ะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเคลียร์หญ้ากันก่อนดีกว่า แล้วผมก็ต้องขุดดินแถวนั้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้บ้านเรานั่นเอง ก็ผมจะสลับขุดสองแถวเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน หวังว่ามันจะเร็วขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ
โดยจะเคลียร์พื้นที่นั้นไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าแถวนี้มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับคุณดู ตรงนี้สังเกตว่าจะมีถ้ำอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินโปะไว้ก่อนนะ แล้วก็ขุดต่อสิครับรออะไร โอ้ยมีอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ย <laughs> โอเคครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาวางบล็อกไม้ที่เราขุดมาก่อนดีกว่าเนาะ ผมจะทำไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าไม้ที่ผมเตรียมมานั้นมีจำนวนจำกัดสุดๆไปเลยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไป โดยตอนนี้ผมก็จะทำเป็นฐานไปก่อนนะครับ อาจจะวางบล็อกผิดไปอันหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะทำเป็นโซนหน้าต่างนะครับ ตัวหน้าต่างที่ผมทำนี้มัน exclusive สุดๆไปเลยครับ เพราะผมจะทำแบบสลับขึ้นลงมา เป็นไงครับ ครีเอทีฟสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ แล้วจะทำให้มันยากทำไมวะเนี่ย เป็นไงครับ ทรง modern สุดๆไปเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า โดยในบ้านก็จะมีอย่างที่ผมบอกครับ มีกระจกวางสลับกันไปมา ทำเพื่ออะไรเนี่ย ดูสิ ขนาดเตาเผาผมยังครีเอทีฟเลยครับคุณดู สลับวางกันอีกแล้ว แม่ อย่างน้อยก็มีสีสันหน่อยนะครับโอเคครับ จนถึงตอนนี้วันที่หกถึงสิบแปดนะครับ ผมก็ไปเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับ อาจจะดูปกติปกติหน่อยนะครับ แต่ที่จริงมันไม่เลย เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะผมไปเจอตัวแปลกๆอีกแล้วไงครับ โอ้โห เจ้าตัวนี้เจ้าตัวใหญ่ไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ แต่ที่ผมเข้ามาใกล้มันเนี่ยผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะว่าผมมี skill ติดตัวอยู่นั่นเอง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เข้าไปที่ stat ของเราครับ แล้วก็ไปที่ Unique Skill ดูนี่สิครับ ผมมีอยู่ตั้ง skill หนึ่งแน่ skill นี้ชื่อว่า Greed ครับ โดยผมกดไปผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง เพราะผมลองกับมันเท่านั้นแหละ อือหือ นี่มันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย โดยผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่ามันจะแรงขนาดนี้ จัดว่าใช้ได้เลย โดยที่ผมมาหมู่บ้านแบบนี้ มีหรือที่ผมจะไม่เข้าไป loot ของในบ้าน ผมก็ตามหากล่องทีละบ้านเลยครับ อ่า พอดูไปดูมาดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ผมเจอแตงโมอยู่ใกล้ๆบ้านนี้ก็แวะขุดหน่อยละกัน โดยในกระเป๋าของผมเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ ดีนะที่ยังมีแตงโมอยู่ เราจะได้มีอะไรกินในวันนี้แล้วครับ แม่จนถึงตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ เราจะไปไหนกันต่อดีเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่า forest แล้ว ผมได้ข่าวมาว่าในที่นี้มีมอนอะไรแปลกๆอยู่ด้วย ไหนเรามาดูกันดีกว่า แล้วนี่ครับผมไปเจอตัวแปลกๆจริงๆด้วย จัดการสิครับรออะไร หลังจากนั้นผมก็เจอตัวเป้งขึ้นมาหน่อย ผมไปเจอ black spider ดูท่าคราวนี้จะไม่หมูแล้วนะครับ โดยผมก็ตีมันไปแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะตีไม่เข้านะครับ และนี่ครับมันปล่อย skill ใยแมงมุมมาใส่ผมซะด้วย โดยผมก็ติดอะนะทำอะไรไม่ได้เลยครับ สุดท้ายผมก็เสร็จมันจนได้
โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามากลับมาดูที่บ้านกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอจัดวางของสักแป๊บหนึ่ง ก็มันต้องเก็บจริงๆนะครับ ของเต็มกระเป๋าแบบนี้ โดยผมก็ไล่เก็บของที่ยังไม่ใช้นั่นแหละครับ เอาละครับ แล้วผมก็ได้มาบุกป่า forest อีกรอบหนึ่ง โดยผมก็เจอศัตรูเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับทุกคน โดยคราวนี้ผมใช้ skill ครับเลยชนะมันมาได้ อย่างว่าแหละ แรงอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วหันไปหันมาไปเจอตัวอะไรแปลกๆข้างซ้ายอีกแล้วครับ ผมก็รีบเดินเข้าไปครับ หวังว่าจะปะทะกับมันได้ศูนย์สี่สักนิดหนึ่ง โดยผมก็ใช้ skill จัดการมันอย่างง่ายดายครับ แต่ผลจากเอฟเฟกต์ของมันทำให้ผมเสร็จมันไปอีกแล้วครับ ผมว่าเราต้องหา buff ให้ตัวเองซะแล้วล่ะ โดนจัดการซะง่ายขนาดนี้ แล้วผมก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งครับ หวังว่าจะมี portal ประตู warp ไปหาสปิริตนั่นเอง แต่ว่าดูไปดูมาก็ไม่มีอะไรครับ ก็เลยแวะจัดการมอนทางนั้นสักแป๊บหนึ่งแหมเจ้าประตู portal นี่ช่างหายากจริงๆครับ แล้ววันนี้ผมก็เจอครับ แต่ไม่ได้เจอประตู portal นะ ผมมาเจอแคมป์ของเจ้าพวกกอบลินครับผมแม่ชักเริ่มตื่นเต้นแล้วสิ ผมเตรียม name tag แล้วก็เจอเจ้ากอบลินแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ชื่อให้มันกัน ตัวที่ผมตั้งชื่อไปก็สัก สองสาม ตัวนะครับ จะได้พอจำได้สักหน่อย แล้ววันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ครับ สงครามมันได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เพราะว่าผมไปเจอกองทัพออร์คอยู่เต็มเลย โดยพวกมันมีเยอะมากๆครับ ผมชักไม่แน่ใจซะแล้วว่า skill กับอุปกรณ์ที่ผมมีจะไหวหรือเปล่า แม่พวกเองเข้ามาทีละตัวสิ ยากจริงๆครับ มากันเยอะจริงๆอ่ะแล้วจนถึงตอนนี้นะครับผมก็มี skill น้ำเพิ่มมาใหม่นะครับ โดยการวิธีหาเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยไปใต้ทะเลแล้วก็ไปโจมตีมอนสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี achievement มาให้นะครับ ผมก็ใช้หมดทุก skill แล้วนะ ดูเหมือนจะไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ แล้วผมก็เสียท่าให้มันจนได้ครับ โอเคครับ ต่อมาผมได้ไปหา skill Black Lightning มาแล้ว ผมแค้นเจ้าพวกออร์คมากๆเลย ผมเลยพยายามหา skill เท่าที่จะหาได้มาก่อน ผมก็ได้มาลอง skill กับอาจารย์ชิซุยครับ แล้วผมก็โดนสวนทีเดียวครับ เสียท่าอีกแล้วครับ แต่มีเหรอที่ผมจะยอม ผมก็กลับมาหาอีกครั้งสิครับ โดยรอบนี้ว่าจะตั้งใจปล่อย skill แบบดีๆสักหน่อย เพราะเรามี mana ค่อนข้างที่จำกัดนะครับ ดูสิครับ พูดไป mana ก็หมดอีกแล้ว ดูแล้วก็ต้องรอไปอะนะครับ ค่อนข้างนานเลยแหละ ผมว่าแล้วว่าผมต้องเสียท่าอีกรอบ แล้วตอนนี้ผมก็กลับมาที่บ้านของเรา ผมจะลองไป Nether ดูครับ แต่ดูเหมือนว่าเกมจะปรับให้เราไปไม่ได้นะครับแม่ทำเพื่ออะไรอีกแล้วเนี่ย มาถึงวันที่ ยี่สิบหกถึงสี่สิบสาม วันนี้เรามาอัปเดตบ้านกันสักหน่อยครับ โดยจากในบ้านผมก็เริ่มมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วเจ้าตัว craft ตัวนี้ก็ไว้ craft ดาบใหม่ๆนั่นเองครับ โอเคครับ เห็นแปลกๆตรงนั้นไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นั่นก็คือชั้นใต้ดินเพื่อไว้ enchant ของนั่นเองครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างบนนั้นมันเต็มแล้วจริงๆ ก็เลยต้องมาไว้ข้างล่างนั่นเอง ไว้มาจัดการเจ้า creeper แถวบ้านนิดหน่อยครับ เล็งให้มันโดนหน่อยเฮ้ย หลังจากนั้นผมเดินไปเจอแกะครับ มองไกลๆผมนึกว่าเจอแกะสีชมพูให้เข้าแล้ว แต่ดูเหมือนเฉดสีมันจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ คล้ายๆอยู่นะ แม่เอาซะตื่นเต้นเลย แล้ววันที่ สี่สิบสี่ถึงหกสิบสอง นี้ครับ ในที่สุดผมก็เจอ portal ครับ บอกเลยว่าหายากมากๆ โดยเข้ามา step เดิมครับ ก็จะมี Spirit Protector อยู่ข้างในนั้น ตอนนี้ผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หลังจากเข้ามาไม่นานผมก็โดนอีกแล้วครับ เสร็จมันจนได้ โอ้ย รู้สึกเบื่อคำนี้จังเลย แน่นอนครับผมก็ต้องกลับมาอีกรอบ คราวนี้มันต้องมาสิครับ เข้าไปผมบอกเลยว่าผมมี step และ combo สุดๆ ผมตั้งใจมากอะนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปครับ แล้วผมก็โดนมันเข้าอีกแล้วครับ จะยากไปไหนครับเนี่ย หลังจากที่ผมลองไปเรื่อยๆผมก็เริ่มมีความคิดดีๆแล้วล่ะครับ ผมได้กลับไปบ้านแล้วก็ craft แอปเปิลทองมา หวังว่ามันจะช่วย regeneration ให้เร็วขึ้น แล้วก็ป้องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ บอกเลยว่ารอบนี้เตรียมตัวมันดีสุดๆ มันก็ต้องมาแล้วป่ะครับ หลังจากผมเข้าไปผมก็งงอยู่นานว่ามันอยู่ไหน ที่แท้อยู่ข้างบนผมนี่เอง step เดิมครับผมรัว skill ใส่มันเลย แล้วก็เกิดปัญหาเข้าอีกจนได้ครับ mana ผมหมดไปเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าเซ็งจัดๆครับ มาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย แล้วนั่นทำให้ผมเสร็จมันจนได้ครับ อะไรมันจะยากขนาดนี้วะเนี่ย แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ครับ ด้วยความที่ผมอยากได้สปิริตมา ผมก็เลยต้องฟันฝ่าไปให้ได้ ในที่สุดผมก็จัดการมันได้จนได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ประตูก็เปิดแล้ว เดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่า เข้าไปครับก็มีทางเดินที่เราสามารถขึ้นไปได้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูกันนะครับ มี buff กระโดดสูงอยู่ผมก็กระโดดแบบง่ายๆเลยนะครับ มันด้วย แหมเพลินจริงๆครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับสปิริตกันครับ โดยวิธีการรับนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรากด shift หรือว่านั่งย่อนั่นเอง ก็แหงนไปข้างบนเลย สปิริตก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ โดยสปิริตที่ผมได้ในคราวนี้ก็คือธาตุน้ำนั่นเอง ผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ เอาละครับ มาถึงวันที่ หกสิบสามถึงหนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมได้จัดการเจ้าบอสใหญ่อย่างออกหลอดเรียบร้อยแล้ว โดยที่มันจะมีร่างสองด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จัดการมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราจัดการเสร็จนะครับ เราก็สามารถ evolution เป็นจอมมารได้นั่นเองโดยการที่จะเป็นนะครับเราก็ต้องเก็บ soul ให้ครบ หมื่น ก่อน โดยวิธีการเก็บ soul นั่นก็คือการจัดการมอนให้ครบ หมื่น ตัวนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์ชิซุยนะครับ หลังจากที่เราจัดการได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับมาหนึ่ง soul นั่นเองครับ โดยเราก็ต้องจัดการแบบนี้ครับให้ครบ หมื่น ตัวนั่นเอง แล้วผมบอกเลยนะครับซีรีส์นี้ผมใช้เวลานานมาก ผมขอคนดูคนละหนึ่งไลค์นะครับ โดยหลังจากที่ผมเก็บครบ หมื่น soul แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถ evolution เป็นจอมมารได้นั่นเอง โดยการที่เราจะเป็นจอมมารนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับทับ evolution แล้วก็ตามด้วย Demon Lord นั่นเองครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็รอ evolution ได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็พัฒนาเป็น Demon Lord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะปลดล็อก Achievement เป็น Demon Lord มานั่นเอง แล้วค่า stat ทุกอย่างนะครับมันจะบวกเป็น สิบ เท่าของเท่าตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าโกงจัดๆ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป พี วี พี กับบอสที่โหดที่สุดกันสักนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้นะครับมันจะอยู่บนฟ้านะครับ หลังจากที่เราเป็น Demon Lord เนี่ยเราสามารถบินได้เลยครับ แล้วก็บินตีได้เลยนั่นเอง ตอนนี้พวกเจ้ามอนก็แทบจะตีไม่เข้าเลยนะครับ Regeneration ไวจัดๆแม่ก็ค่า stat เพิ่มตั้งสิบเท่า
แล้วผมก็ไปสู้กับมอนตัวอื่นที่ผมเคยสู้มาก่อนหน้านี้ โดยผมก็บินไปได้เลยอะนะ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย นั่นก็คือ skill travel นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเรากด skill นะครับ เราสามารถ warp ไปได้เลยครับ ซึ่งผมก็ใช้ skill Black Lightning ใส่มันอะนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เข้านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราลงไปตีเองดีกว่า แล้วหลังจากนั้นผมก็ลองไปตีมอนอื่นเรื่อยๆครับ ผมว่ามันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ งั้นผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ โดยเจ้าซีรีส์นี้เนี่ยผมใช้เวลาทำนานมาก ผมขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ เช่นเดิมครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยณที่นี้จริงๆครับ เพื่อนๆมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ผมชอบอ่านเมนต์มากนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เราติดตามซีซั่นหน้ากันได้เลย